กับไฟ softbox RGB นะครับปรับสีได้ทั้งหมด 360 สีนะครับควบคุมผ่านบนมือถือได้หมดเลยนะครับเหมาะกับการใช้ในการตกแต่งฉากหรือว่าใช้ในการถ่ายสินค้าหรือว่าย้อมตัวแบบเวลาที่เราใช้ถ่ายคอนเทนต์หรือว่าถ่ายรายการนั่นเองครับผม สวัสดีครับผมดิวรีบรีวิวนะครับในคลิปนี้ผมอยู่กับไฟ softbox RGB นะครับที่ได้ทั้งตัว softbox ได้ทั้งตัวเต้าไฟแล้วก็ได้ขาตั้งพร้อมใช้งานทันทีนะครับในราคาเพียง 1,250 บาทเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะมีฟังก์ชันอะไรที่น่าสนใจกันนะครับมาดูกันเลยครับผมเริ่มที่จุดแรกนะครับจุดของ softbox นะครับภายในตัว softbox นะครับจะเคลือบสาร Reflective Fabric นะครับก็คือสารที่ช่วยในการสะท้อนแสงให้มากขึ้นหรือว่าทำให้กระจายแสงได้กว้างมากขึ้นนะครับเพื่อให้ได้แสงที่สว่างยิ่งขึ้นครับผมแล้วก็ข้างหน้าของตัว softbox นะครับก็จะมีผ้ากรองแสงเพื่อให้ได้แสงที่นุ่มยิ่งขึ้นนะครับถ้าเราไม่ใช้ผ้ากรองแสงนะครับแสงที่ได้ก็จะค่อนข้างแข็งทำให้เกิดเงาครับผมแต่ถ้าเรามีผ้ากรองแสงนะครับเงาจะอ่อนลงนะครับแล้วก็จะ smooth ครับผมแล้วก็จุดถัดมานะครับก็คือตัวหลอดไฟตัวหลอดไฟตัวนี้นะครับเป็นตัวหลอดไฟแบบ RGB ควบคุมผ่านมือถือนะครับจะมีแอปพลิเคชันในการควบคุมแล้วก็หลอดไฟตัวนี้นะครับเราสามารถนำไปประยุกต์ใช้งานกับเต้าไฟได้หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นเต้าไฟแบบ4ช่องหรือว่า5ช่องนะครับเพื่อให้ได้แสงที่สว่างมากขึ้นนั่นเองมีโหมดการใช้งานที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับแต่ผมจะยกมาแค่2โหมดการใช้งานนะครับก็คือโหมด CCT แล้วก็โหมด RGB เดี๋ยวผมขออนุญาตหยิบมือถือในการควบคุมนะครับอันนี้จะเป็นหน้าตาของแอปที่เราใช้ในการควบคุมไฟตัวนี้นะครับโหมดแรกที่ผมได้กล่าวไปตอนแรกคือโหมด CCT ใช่ไหมครับเป็นโหมดอุณหภูมิไฟใช้ในการปรับระดับแสงตั้งแต่ส้มสุดนะครับไปจนถึงขาวสุดในที่นี้นะครับผมได้เปิดไปที่ขาวสุดนะครับเดี๋ยวผมจะปรับมาที่ส้มสุดนะครับโดยแค่ปรับผ่านหน้าแอปนะครับ สังเกตนะครับว่าไฟตอนนี้เริ่มเป็นสีส้มแล้วนะครับซึ่งเราสามารถควบคุมทุกอย่างผ่านบนมือถือได้หมดเลยนะครับผมโหมดถัดมานะครับก็คือโหมด Color หรือว่า RGB นะครับโหมดนี้สามารถปรับสีได้ทั้งหมด 360 สีนะครับแล้วก็สามารถปรับ saturation ได้ก็คือความเข้มของสีนั่นเองแล้วก็สามารถปรับความสว่างจาก0ถึง100ได้เหมือนกันครับผมสามารถเลื่อนปรับสีได้360 สีเลยนะครับเพียงพอต่อการใช้งานมากๆก็โหมดนี้นะครับก็จะเหมาะกับการใช้ในการตกแต่งฉากหรือว่าใช้ในการถ่ายสินค้าหรือว่าย้อมตัวแบบเวลาที่เราใช้ถ่ายคอนเทนต์หรือว่าถ่ายรายการนั่นเองครับผมจุดถัดมานะครับก็คือข้างหลังของไฟนะครับไฟตัวนี้สามารถปรับก้มเงยได้นี่ ค่อนข้างใช้งานได้หลากหลายเลยครับผมแล้วก็ขาตั้งไฟได้ให้มานะครับสามารถยืดได้สูงสุด 2.1 เมตรนะครับก็คือเพียงพอต่อการใช้งานเลยครับจะเป็นประมาณนี้ครับผมอันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันคร่าวๆของไฟตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูผลลัพธ์ที่ได้จากการใช้งานไฟ Softbox RGB ตัวนี้ในรูปแบบต่างๆกันนะครับว่าจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับและนี่คือภาพที่ได้จากการใช้งานแบบเปิดไฟห้องอย่างเดียวนะครับภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้ครับ นี่เป็นภาพที่ได้จากการใช้งานไฟ Softbox RGB นะครับ เปิดโหมด CCT แล้วก็ตั้งเป็น Key Light เพียงตัวเดียวนะครับ ภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้ครับ และนี่คือภาพที่ได้จากการใช้งานไฟ Softbox RGB นะครับ เปิดโหมด CCT แล้วก็ตั้งเป็น Key Light แล้วก็ Fill Light นะครับ ภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้ครับ และนี่คือภาพที่ได้จากการใช้งานไฟ Softbox RGB นะครับ เปิดโหมด CCT ตั้งเป็น Key Light Fill Light แล้วก็ Rim Light นะครับ ในส่วนของ Rim Light นะครับ เราสามารถปรับโหมดให้เป็น RGB ก็ได้เหมือนกันครับผม ภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้ครับ และนี่คือภาพที่ได้จากการใช้งานไฟ Softbox RGB นะครับ ตั้งเป็น Key Light แล้วก็ Fill Light ไฟ 2 ตัวหน้านะครับ จะปรับเป็นโหมด CCT นะครับ ส่วนไฟ Backlight ข้างหลังนะครับ จะปรับเป็น RGB ในที่นี้ผมปรับเป็นสีส้มนะครับ ภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้ครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับไฟ Softbox RGB ที่ผมได้นำมาเสนอในคลิปนี้ชอบกันไหมครับ ถ้าเป็นราคาไฟตัวนี้ตัวเดียวนะครับจะอยู่ที่ 1,250 บาทครับผม แต่ถ้าเป็น 2 ตัวนะครับราคาจะอยู่ที่ 2,500 บาทครับผม ก็คือราคาถูกมากๆสำหรับใครที่อยากเริ่มต้นใช้ไฟนะครับหรือว่าอยากเริ่มต้นจัดแสงในการถ่ายคอนเทนต์นะครับตัวนี้ผมค่อนข้างแนะนำครับผมและถ้าเพื่อนๆสนใจอยากทดลองเล่นไฟ Softbox RGB ตัวนี้นะครับก็เชิญได้ที่ร้าน Aiman Shop ครับผมเปิดทุกวันครับและคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ